หลวงตาเจ้าขาขอขอโอกาสนะคะขอคำคำถามค่ะ เอ่อบางครั้งนะคะการเกิดนิมิตนะคะ มันเหมือนกับระลึกชาติได้ บางครั้ง แม้แต่ในสภาวะกำลังจะตายนะคะ ก็ยังรู้มีความรู้ในขณะที่กำลังจะตายด้วย
เพราะธาตุรู้เขาไม่เคยเกิดดับอ่ะมันตายเฉพาะขันธ์ห้ามันก็เลยรู้
ค่ะ
ไอ้ความระลึกชาติได้อ่ะเป็นฌานอภิญญามันติดมากับจิตเดิมที่ไม่ตาย
นะคะแล้วมันจะไม่ลืมเลยนะคะถ้าเป็นนิมิตที่มันชัดแจ้งชัดเจน
เพราะมันติดกับจิตเดิมมันไม่ตายฌานกับญาณไม่ตาย
อ๋อค่ะเจ้าค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันเวลาพอเราไม่ได้ใช้มันหายไปอยู่ใน ในธรรมชาติเดิมที่ไม่ปรากฏ แต่เวลาจะใช้มันก็จะปรากฏออกมา
ค่ะ อ๋อ
มันอยู่ในฌานและญาณมันอยู่ในจิตเดิมมันไม่ใช่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันมีแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ค่ะ
แต่ไอ้อภิญญา อภิญญาในฌานเนี่ยมันมันติดมากับ จิตเดิม มันตายแต่ขันธ์ห้าแต่
เจ้าค่ะ
ไอ้จิตเดิมมันมีทั้งฌานและญาณอยู่ในนั้นอภิญญาอยู่ในนั้น
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ดังนั้นเวลาเรามันก็จะรู้ระลึกชาติได้หมดแห
ค่ะ
ละเพราะว่ามันติดมากับจิตเดิมดังนั้นขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับกี่ชาติกี่ชาติอ่ะ ไอ้จิตเดิมมันติดมากับเรามันเลยรู้ว่าเราเกิดมาเท่าไหร่แล้วจริงๆคือเราย้อนไปจิตเดิมเรานี่เอง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ไม่ย้อนไปที่ไหนแล้วเพราะว่าจิตเดิมมันมันคือเราอ่ะมันคู่มากับเรานี่เองมันไม่เคยเกิดดับเกิดตายมันตายเฉพาะร่างที่เราไปอาศัย ร่างสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตบ้างสุรกายสัตว์นรกเทพเทวดาบ้างแล้วมนุษย์รูปร่างต่างๆมันไอ้นี่เราตาย แต่ไอ้ฌานและญาณเนี่ยไอ้ฤทธิเดชอภิญญามันบุญวาสนาบารมีมันติดมากับจิตเดิมมันไม่ตายเนี่ยเพียงแต่ว่ามันหายไปรวมในจิตเดิม
ค่ะ
แต่ไม่ใช้ก็ไม่ปรากฏ
ยัง ค่ะแล้วเหมือนอย่างครั้งหนึ่งตอนที่ อยู่ในสภาวะกำลังจะตายนะคะเหมือนจมน้ำ แล้วว่ามันสงบมันนิ่งมากเลยค่ะหลวงตา มันไม่มี เขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความดิ้นรนไม่มีความ ทะยานอยากไม่มีความห่วงไม่มีการเหมือนกับจมน้ำไปในความสงบนิ่งอะ
มันก็เป็นงั้นนะตอนจะตายก็เป็นอย่างนั้น ตอนจะดับจิตสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย มัน สงบมันไม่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 มีอะไรฮะมันสงบเงียบ มันไม่มีหวั่นไหวไม่มีอะไรเราก็ปล่อยทุกอย่างค่อยห่างออกไป
มันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
เออค่อยๆห่างออกไปห่างออกไปหลวงตาเคยเกือบตาย
ค่ะ
ก็ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ มันก็ มันค่อยๆห่างไปห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไปออกไปห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไป แล้วสุดท้ายก็พอมันจะรับฟ้าจริงๆอ่ะ ไอ้ลมหายใจมันก็จะ
แล้วก็หายไป
<coughs> แล้วก็ก็ตาย แต่นี้พอไอ้ไอ้ ไอ้จิตสุดท้ายมันห่างไปมันห่างไปจนถึงขอบฟ้าแล้ว แล้วก็รู้เลยว่าอันเนี้ยดับแล้ว แล้วก็พอดีก็บอกว่า ขันธ์ห้ายังอยู่ไม่ห่วงลูกศิษย์เหรอตาดำๆทำไมละทิ้งไป ก็เลย อธิษฐานจิตคืนมา ก็ว่าให้ให้คืนมาก่อนมันก็ไอ้ที่ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์คือจิตอ่ะจิตเกิดดับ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 โดยสุดท้ายอ่ะที่มันจะดับสุดท้ายแล้วมันก็กลับคืนมาค่อยๆเกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่มันถอยใกล้เข้ามาใกล้มาแล้วมามาเกิดดับอยู่เหมือนเกิดดับอยู่ในในตัวเราก็ก็ฟื้น ก็คืนตัวมา มันไม่มีอะไรมันมันไม่มีความกังวลไม่มีความทุกข์ร้อนไม่มีความอะไรเลยมันมันมัน เหมือนกับมันเห็นอะไรที่ค่อยๆห่างออกไปเฉยไม่ไม่ได้มีความกังวลไม่อะไร ไม่มีความกังวลกับความตายความอะไรไม่ไม่ทุกข์ทรมานไม่อะไร
เจ้าค่ะ
มันก็ก็จะตายก็เป็นงั้นทุกคนแต่ถ้าคนจะตายคนอื่นที่มันยึดถืออยู่มันจะกังวล
ค่ะ
มันจะกังวลไปหลายเรื่องหลายราวทั้งความยึดมั่นถือมั่นกลัวตายทั้งไฟธาตุจะแตกอะไรมันวุ่นวายก็เสือกกระสนมันไม่เป็นอย่างไงแต่ถ้าคนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่อะไรมันก็ปล่อยห่างไปห่างไปแล้วก็ดับไปแบบนี้เหมือนหลวงตามหาบัวว่าจะดับไปเหรอมันห่างไปเรื่อยๆจะไปแล้วเหรอไปก็ไปแต่เขาก็ไม่ไปเขาเองแค่ว่าแต่ว่ามันก็กลับขึ้นอีก
สาธุเจ้าค่ะ
ควบคู่ไปเวลาฝึกในน้ำมันจะง่ายมากเลย ในความเงียบสงบสงัดนะ อย่างไปเวลาดำน้ำในสระน้ำเงี้ย ตอนที่มันโพเพไม่มีคนอยู่แล้วเนี่ย หรือลุกมารุนตอนเช้าๆเงี้ย มันดำน้ำเราไปเกาะเกาะบันไดเกาะบันไดที่มันทำบันไดลงไปใต้น้ำอ่ะ สำหรับบันไดบันไดที่จะขึ้นจากสระก็ไปเกาะไว้ไม่ให้ตัวมันลอย ไปเกาะไว้เลยมันอยู่นั้นนะมัน ไม่ทำอะไรไม่ต้องทำอะไรในจิตเลย มันเงียบ เพราะเดี๋ยวมันหายใจก็ไม่ออกแล้วไงลมหายใจก็ไม่เคลื่อน แล้วเมื่อลมหายใจไม่เคลื่อนแล้วจิตก็ไม่ฟุ้งซ่าน พอจิตไม่ฟุ้งซ่านมันก็เงียบแต่ในความเงียบก็เห็นว่ามันมีจุกจิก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 มันแยกระหว่างอาการของจิตที่จุกจิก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 กับความเงียบขาดกระเด็นจากกันเลย จึงรู้ว่าใจใจเดิมแท้เนี่ยมันเงียบมากเลยมันเงียบอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันเงียบมากเลย แต่ในในใต้น้ำที่เงียบเนี่ยมันอาการที่มันจุกจิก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 เลยนั่นงั้นนี่นี่นี่นั่นอะไรเงี้ย มันมันก็มีอยู่ว่ามันเป็นมันเป็นขันธ์ห้ากระบวนการทำงานขันธ์ห้ายังไม่ตาย แต่มันมันมันชัดมากเลยว่า ใจเป็นใจใจใจเป็นความเงียบเป็นความสงบความความปราศจากความปรุงแต่งเป็นวิสังขาร กับสังขารของขันธ์ห้าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยหรือจิตปรุงแต่งเนี่ยมันมันอิสระต่อกันเลยเงียบก็เงียบไอ้ปรุงก็ปรุง ไอ้รู้ก็รู้ รู้นี่มันคือไม่มีตัวตนรู้หรอกไม่มีใครไปตั้งใจรู้หรอกแต่ว่ารู้ความจริงแบบนี้ว่าเงียบก็เงียบ ไอ้ความเงียบกับความปรุงคนมันคนละเรื่องคนละราวกันเลยคนละอย่างกันแล้วไม่มีใครยึดหรอกมันก็ได้แต่รับรู้รับทราบ เออมันเหมือนกับว่าไอ้รู้มันก็แค่แต่รับรู้รับทราบไม่มีตัวตนของคนรู้ไม่ต้องไปตั้งใจรู้เจตนารู้จงใจรู้พยายามรู้มันก็รู้ไปเลยว่ารู้ไปเลยรู้ไปเลยงั้นรู้ไปเลยว่าโอ้ยเงียบจังเว้ย เงียบไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่มันจุกจิกจุกจิกในใจมันก็ยังดังอยู่ แต่มันความดังกับความเงียบมันมัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยไอ้รู้ก็รู้ความจริงแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ไปอะไรกับอะไร เลยต่างคนต่างเป็นอิสระต่อกันหมดเลย ไม่มีใครต้องไปยึดอะไรไม่มีใครไปอะไรกับอะไรแล้วเราฝึกเนี่ยมันง่ายมากนะ แต่เขากลัวเราตอนสมัยเราไปฝึกเขากลัวเราตาย คือ คนอื่นเขาขึ้นจากสระหมดแล้วนะแต่เราไม่ขึ้นสักทีอยู่ในนั้นน่ะ คือจิตมันไม่เคลื่อน ไปกับอาการของจิต จิตเดิมแท้นะมันไม่เคลื่อนไปกับอาการของจิตแล้วก็ไอ้จิตกับผู้รู้ไอ้จิตเดิมแท้กับไอ้ผู้รู้เป็นหนึ่งเดียวกันนะ แล้วมันก็ไม่เคลื่อนไปตามอาการของจิต แล้วก็ลมหายใจมันก็ไม่เคลื่อน มันเลยเหมือนลืมลืมลมหายใจแล้วลืมจิตปรุงแต่งไปเลย ไอ้รู้วุ่นวายอะไรก็ไม่วุ่นวายแล้ว มันก็ไม่ไปตั้งใจจะรู้อะไร มันก็มีแต่ความเงียบอย่างเดียวอย่างที่โยมว่าเนี่ยมันจะมีแต่ความเงียบ ความนิ่งความสงบความสงัดใต้น้ำอย่างเดียวเลยไม่มีหรอกว่าเอาไอ้ผู้รู้ไปรู้ไปรู้สังขารอะไรไม่มี มันไม่มีไปคอยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่มีอีกแล้วมันเหลือแต่ความเงียบสงบสงัดอย่างเดียวเลย เงียบสงบสงัดไปหมดทั้งโลกธาตุจนมันนานเกินไปจนเขาว่าทำไมมันไม่ขึ้นเหมือนทันทีเขาก็กลัวเราตายแต่ก็ต้องกระโดดลงไปในน้ำไปไปล้วงเราขึ้นมา ว่าเราจะเราตายหรือเปล่าบอกไม่ตายแล้ว เราชอบอยู่อย่างเงี้ยบางทีมันลืมลืมเวลาลืมวันลืมเวลาลืมอะไรไปเลย มันอยู่จนลืมไปเลย ลืมวันเวลาไปเลยลืมหายใจไปเลย เนี่ย มันก็น่ากลัวเหมือนกันเขาเลยกลัวเราตาย นั่นแต่อีกอย่างหนึ่งปัญหามันคือเยื่อแก้วหูทะลุ แม้ก็ไม่ยอมอ่ะแม้ก็ยังต้องทำก็ยังชอบอยู่ใต้น้ำเนี่ยแต่เยื่อแก้วหูมันทะลุเพราะว่า เยื่อแก้วหูอีกข้างซ้ายเนี่ยมันก็เป็นเยื่อแก้วหูเทียมปะไว้ มันเลยมีเยื่อแก้วหูจริงอยู่ข้างเดียวเวลามันลงใต้น้ำมันโดนแรงอัด หูมันแก้แก้วหูทะลุคอยเยื่อแก้วหูทะลุเลยเลยหมอก็ห้ามขอร้องห้ามลงน้ำอีก ก็เลยเลิกตั้งแต่นั้น แต่ใจจริงเราชอบ ไปอยู่ใต้น้ำมันมันเงียบสงบดี ลมหายใจไม่เคลื่อน จิตเดิมแท้มันไม่เคลื่อนไปตามอาการของจิต มันเงียบมันสงบไม่มีอะไรต้องไปทำอะไรไม่มีอะไรต้องไปรู้อะไรไม่มีต้องเอาผู้ผู้รู้พยายามไปรู้สังขารเกิดดับ แล้วก็ผู้รู้ไม่เกิดดับการพยายามเช่นนั้นไม่มีอีกเลย มันเหลือแต่ความเงียบความสงบความสงัดความว่างเปล่าอย่างเดียว มันก็ไม่มีอะไรก็อยู่อย่างนั้นนะ แล้วเวลาไอ้ฝึกอย่างนั้นนะฝึกตายก่อนตาย เวลาขันธ์ห้าจะแตกดับจะจิตจะจะปรุงแต่งจะวุ่นวายอะไรก็ไม่ไปอะไรให้ใจมันก็เงียบสงบสงัดว่างเปล่าอย่างเดียว ขันธ์ห้าก็แตกไปอาการของจิตก็ห่างออกไปห่างไปแล้วก็ดับปุ๊บลงลมหายใจก็ ก็ดับไปก็ไม่มีอะไรเหลือแต่ใจที่เงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ก็แค่นั้นนะ
หลวงตาเจ้าค่ะขอเมตตาอีกคำถามหนึ่งค่ะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะ คือตอนสมมุติว่าจะตายจริงๆตอนนั้นก็คงจะเกิดเวทนาขันธ์ขึ้นมากมายเสร็จแล้วมันก็ต้องอยู่ในความดูแลของหมอหรือความตั้งใจของคนไข้ ส่วนที่จะ balance ความเจ็บปวดแล้วก็สติ คือไม่ให้สติขาดและขณะเดียวกันน่ะขันธ์ก็อย่าให้ทรมานจนกระทั่งถึงขนาดที่ว่า เอ่อยังไงนะคะ ขาดสติไปเลยเนี่ยไอ้ตรงตรงตรงนี้ค่ะหลวงตา จะยังไงแล้วก็ จะบอกหมอบอกญาติไว้ยังไง เอ่อทำเขาเรียกอะไรนะคะพินัยกรรมชีวิตไว้ให้เรียบร้อยยังไงห้ามนู่นห้ามนี่ฉันปล่อยฉันอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ก็ความจริงเนี่ยเคยถามหมอที่เป็นลูกศิษย์หลายคนเพราะหลวงตามีลูกศิษย์เป็นหมอเยอะ ก็เลยบอกว่ามันมีไหมยาที่มันแก้ปวดที่มันไม่ให้ง่วง
อ่า
มันเวลาคนไข้ที่ปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
ต้องให้ยาแก้ปวดแล้วเขาจะปวดไหมไฟธาตุมันจะแตกมันจะปวดทรมานมาก
เจ้าค่ะ
เราบอกว่าเวลาจะให้ยาเขาจะฉีดยาหรือให้ยามันต้องให้ยาที่ประเภทที่ว่ามันไม่ง่วงเพื่อไม่ให้สติเขาไม่ขาด
เจ้าค่ะ
เราก็จำไม่ได้แล้วลูกศิษย์เป็นหมอพูดว่ายังไงครับไม่รู้เอ้ยมวยเป็นเภสัชเนี่ยมันมีเปล่าวะ ยา ยายาฉีดยากินแก้ปวดที่มันมันมันไม่ให้มันทำให้ไม่มันไม่ให้มันไม่ง่วงอ่ะมันแก้ปวดได้แต่มันไม่ง่วงมันมีไหมนะถ้ามันมีอันเนี้ยก็ต้องใช้ยานั่นแหละ
พูดถึงแบบเข้าหม้อไปหมดแล้วเจ้าค่ะ คือความที่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยหนูจบมาเนี่ยก็ไปอยู่บริษัทยาเป็น detail ยาอยู่สี่ปี แล้วก็ออกมาอยู่วงการเครื่องสำอางคราวนี้จริงๆยารุ่นใหม่ๆเนี่ย ยาเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาตลอดเจ้าค่ะ ซึ่งจะมีกลุ่มใหม่ๆ อย่างยาแก้ปวดก็จะมีกลุ่มใหม่ๆ ซึ่งบางทีอย่างหลายๆตัวที่จ่ายจ่ายกันตอนเนี้ยตัวฮิตๆเลยสมัยหนูก็ไม่มีเรียน
ไม่มีนะที่มันยาแก้ปวดแต่มันต้องง่วงเนาะ มันแปลกมากเลยมันคู่กันไงไม่รู้มอร์ฟีนนี่มันง่วงมากนะ เห็นคนไข้ง่วงมากเลยมอร์ฟีน เดี๋ยวนี้มันเลิกใช้ยังมอร์ฟีน
ยังใช้
ไม่ได้ใช้มอร์ฟีนอยู่ในยาแก้ปวด
ยังใช้
ก็ยัง
แต่มอร์ฟีน
อยู่
ใช้
อะ
นะคะ
เจ้าค่ะ ก็ยังใช้เจ้าค่ะ
ก็ยังใช้อยู่
หลวงตาคะเพราะว่าเคยอยู่กับระยะสุดท้ายของผู้ป่วยอะนะคะ เขาให้ทั้งโดมิกุ้ม ให้ทั้งมอร์ฟีน ก็เห็นคนไข้อยู่ในสภาวะที่ไม่น่าจะรู้สึกตัวนะคะ
สลึมสลือ สลึมสลือนะ คนไข้สลึมสลือ
นอนหลับอะคะเนาะ
หลับ
หลับแล้วก็
คือให้หลับเพื่อไม่ให้ปวด
ใช่ค่ะ คือคือเห็นแล้วไม่น่าจะมีสติ แต่ว่าพอเห็นคนไข้ที่ไม่มีสติ ปรากฏว่าญาติรอบๆยิ่งสติแตกไปใหญ่เลย คือ เห็นแล้วก็ได้แต่ว่าเอ๊ะเขาไม่ได้เตรียมตัวกันที่จะส่งคนไข้จริงๆอะนะคะคือเหมือนกับสวดมนต์ให้คนไข้ฟังแต่ว่ามนต์ที่สวดเนี่ยทั้งร้องไห้ทั้งเร่งเร้าทั้งอะไรสารพัด
เออไม่ได้แล้วแบบนั้นนะคือคนไข้ควรจะอยู่ความสงบมากกว่าถ้าถ้าเขาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปวุ่นวายกันขนาดนั้นสวดมนต์ไปอย่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะไม่ไม่ควรจะไปวุ่นวาย
ใช่ใช่
แต่คนที่อยู่เนี่ยค่ะไปวุ่นวายมาก
ใช่ใช่ ก็ก็ตอนนั้นน่ะหลวงปู่ทาจารุธโมแม่อาจารย์หลวงตาเนี่ย ตอนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะหลวงตาไม่อยู่ตอนนั้นน่ะเขาเอาเข้าโรงพยาบาลพวกลูกศิษย์เอาเข้าโรงพยาบาล หลวงตารู้ก็ตามไปที่หลังท่านก็ปวดไหมปวดจนร้องเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
ปวดทรมานเพราะว่าไตไม่ทำงานสองข้างไอ้ของเสียข้างก็ปวดจนร้องมัน ร้องโอยเลยอะแต่พอหมอว่าฉีดยาก็หาย หมอว่าฉีดยาก็หายแต่ท่านก็ ยาฉีดมันก็ทำให้ท่านน็อกไม่ได้มันยายาแก้ปวดทำให้ท่านสลบไม่ได้หลับสนิทไม่ได้ท่านก็ เหมือนกันแต่คล้ายๆจะสลึมสลือเหมือนกันท่านก็พยายามจะคุยกับหลวงตาแต่พูดไม่ได้ไปพูดไม่ได้ก็เจาะคอเจาะสายยางอะไรอย่างเงี้ยตอนจำไม่ได้แล้ว เขาก็พยายามจะพูดอะไรกับหลวงตาก็ไม่ทราบ เรียกหลวงตาไปทำมือแบบเขาจะเรียกเข้าไปหาก็เข้าไปก็เพื่อก็พูดไม่ได้ไม่ได้ยิน ตอนเนี้ยแต่ปัญหามันคือนี่แน่ ที่ที่โยมว่าเนี่ยคือพวกญาติพี่น้องพวก พวกลูกศิษย์เนี่ยจะใส่เครื่องช่วยหายใจเบิดใส่เบิด เราก็บอกว่าอย่าใส่อย่าใส่ เพราะว่าถ้ามันใส่เบิดมันทรมาน ท่านช่วยตัวเองท่านเองได้หรอกถ้าถึงท่านจะต้องสิ้นก็ต้องสิ้น อย่าใส่เบิดอย่าปั๊มหัวใจ แล้วก็ ให้ท่านสิ้นไปด้วยความสงบ แต่ก็ ต้านพวกลูกศิษย์จำนวนมากไม่ได้ ทั้งให้ใส่เบิดต้องเราจะต้องให้ใส่เบิดจะต้องปั๊มหัวใจคือ เราก็ต้านเต็มที่เลย พอเลยเห็นต้านไม่ได้เพราะว่ามันออกอยู่หน้าห้องมันเยอะมากเลย จะให้หมอใส่เบิดแล้วก็ปั๊มหัวใจอะไรเงี้ย เราก็พูดกันมาคำว่า อ้าว ใครเซ็นสัญญาเลยว่า ถ้าใครเป็นคนบอกให้หมอใส่เบิดเนี่ย อีตอนเอาออกต้องเป็นคน เป็นคนตัดสินใจบอกว่าให้หลวงปู่ ตายแล้วแล้วเอาเบิดออกได้แล้ว แล้วใครจะบอกว่าหลวงปู่ตายแล้ว ถ้าตัดสินใจผิดอ่ะฆ่าพระอรหันต์เลย ไอ้เจ้าไหม ชี้หน้าเลยตอนนี้ตอนนั้นนะเขาไม่มีใครยอมหลวงตาสักคนหลวงตาพูดคำนี้ขึ้นมาเลยไม่รู้จะพูดยังไงก็เอา ใครจะยอมมั่งแล้วคนนั้นต้องเป็นคนถอดเบิดนะบอกบอกว่าถอดเบิดว่าหลวงปู่ตายแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าหลวงปู่เข้าฌานภายในหรือเปล่าเข้ารูปฌานอรูปฌานเข้านิโรธสัญญาวิธีนิโรธหรือเปล่า ท่านไปพักในสัญญาวิธีนิโรธสมาบัติที่เก้าหรือเปล่า เราไม่มีญาณอย่างรู้สักขนาดนั้นเรานึกว่าท่านตายแล้วไปถอดเบิดเข้าตอนนั้นไปถอดเครื่องช่วยหายใจ อันนี้ฆ่าพระอรหันต์เลยแล้วแถมฆ่าอยู่ในท่านเข้าสัญญาวิธีนิโรธซะด้วยฌานสมาบัติที่เก้ากำหนักมากเลยบอกจะเอาป่ะ เงียบกิ๊บถอยกรูดหนีหมด สุดท้ายก็เลยไม่ต้องให้เบิดไม่ต้องช่วยปั๊มหัวใจ แต่สุดท้ายก็พาหลวงปู่ก็ คงอยากกลับวัด สุดท้ายก็ หมอก็บอกกลับได้แต่คืออยู่อยู่โรงพยาบาลก็ต้องตายโรงพยาบาล แต่แล้วก็ทำยังไงบอกกับหมอว่า ถึงวัดให้ถึงวัดแน่นอนเขาบอกว่าให้ฉีดยากระตุ้นหัวใจ ฉีดยาบำรุงหัวใจ รับรองว่าอยู่ไปถึงวัดแน่นอน ก็ให้หมอนั่งรถไปไปท่านหนึ่ง ไปถึงวัดจริงๆอ่ะ แล้วก็ใกล้สรุปสรุปนะแต่ไปถึงวัดท่านก็นอนหลับตลอดนะ นอนหลับนิ่ง นอนหลับนิ่ง ไอ้ภายนอกถ้าหลับนิ่งนะ ไอ้แต่ภายในอ่ะ เออหลวงตายังทีแรกหลวงตาก็ตามดูจิตท่านอยู่ จะดูว่าสุดท้ายท่านไอ้จะดูความทุกอย่างภายในจิตท่านว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายจบยังไงอะไร พอดีพระอุปถากท่านนะมัวประชวนคุยกันหลวงตามันออกมาคุยกันหลวงตาใหญ่เลยคุยนั่นคุยนี่หลวงตาก็ลืมไปเลย ลืมลืมที่จะกำหนดนะ ปรากฏว่า หลวงปู่เดินมาข้างหลังอะเอาไอ้ เป็นเป็นหลวงปู่อีกร่างหนึ่งอะ เหมือนกับหลวงปู่ท่านมาปรากฏร่างแล้วก็ตีหัวป๊อกตีหัวเรามึงคุยจังนัก พระก็เลยมาตามพระอุปถากอะเข้าไปบอกว่าเข้าไปเดี๋ยวนี้หลวงปู่จะสิ้นแล้วพอถ้ากลับไปหลวงปู่ก็สิ้นเลย ไอ้ภายในของท่านเนี่ยรู้เรื่องหมดเลย จะเดินมาตีหัวได้ มึงนี่ กูจะตายแล้วอย่ามานั่งคุยอยู่ด้วยแหละถ้าถ้าถ้าพูดว่าได้คงว่าอย่างเงี้ย แสดงว่า ให้ยานอนหลับไปขันหน้าข้างนอกก็ไม่มีความหมายหรอกไอ้ข้างในท่านมันรู้เรื่องหมดไม่สติตื่นอยู่เพราะว่าเผาท่านแล้วก็ดูก็ใส่ว่าเป็นแก้วเป็นพระธาตุเป็นพระอรหันต์
องค์หลวงตาเจ้าค่ะหมอศิระส่งข้อความมาว่าไม่มีเจ้าค่ะยาอันนั้นน่ะไม่มี
ขอฟังในไลน์
อันนี้การใช้ยาเนี่ยหมอบอกว่าก็ต้องใช้ยาหลายๆตัวควบรวมกันโดยให้ขนาดโดสน้อยๆ
คือได้หมอที่ปฏิบัติธรรมอย่างหมอศิลารู้รู้จิตด้วยรู้อะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ดูภายในภายนอกด้วยอย่างเงี้ยดีถ้าได้เหมือนนะเขาก็จะคอยดูให้ดูแลให้ก็ไม่ไม่ให้อะไรมากเกินไป แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าภายนอกท่านขันธ์ห้าท่านใช้ไม่ได้แล้วแต่ขันธ์ภายในท่านมีสติตื่นรู้จงให้ดับไป พอดับแล้วก็หายไป ท่านรู้อยู่ข้างในท่านรู้อยู่ แต่ไอ้ขันธ์ห้าเจ็บปวดอยู่เจ็บปวดทรมานแต่ก็ต้องให้ยาบ้างเพราะว่ามันปวดนะปวดปวดปวดจริงๆพอให้ยาปุ๊บมันก็ ไม่ปวดไม่ปวดแต่ก็จะสลึมสลือแต่ข้างในท่านรู้อยู่ตื่นมีสติตื่นรู้อยู่ ท่านไม่ต้องฝึกสติไงเพราะมันเป็นสติธรรมชาติอัตโนมัติ แต่อย่าง ลายลูกศิษย์หลวงตาเนี่ย จะ เอ่ยชื่อเขาดีป่ะ คุณหญิงอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลย <laughs> คุณหญิงเนี่ย ไอ้ตอนนั้น ไอ้ไปผ่า ไปผ่าใส่เพลท ที่ที่ที่เครื่องวัดหัวใจนะกระตุ้นหัวใจ แล้วผิดผ่าผิดพลาดไงมันไป ไปโดนปอดทะลุ ก็เลย เปลี่ยนหมอเพราะปวดทรมานแสนสาหัสเปลี่ยนหมอแล้วเปลี่ยนหมอก็เปลี่ยนหมอหมอปอดแทนหมอที่เอาเอาท่อมาอุดรูปอดที่ทะลุพลาดไปผ่าใส่เพลทมันง่ายๆแต่ด้วยกรรมอ่ะมันจะสิ้นอายุไข ปรากฏว่าหมอไปผ่าโดนปอดทะลุปวดทรมานแสนสาหัส ก็เลยเปลี่ยนหมอไปเป็นทั้งที่โรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพนั้นแล้วโรงพยาบาลรัฐเชี่ยวชาญมากชื่อเสียงโด่งดัง หมอก็มือหนึ่ง ก็ใส่ท่อ ท่อปอดที่รั่ว ปรากฏว่าไปเสียบท่อปอดทะลุไปถึงขั้วปอดโดนเส้นระบบที่ศูนย์รวมประสาทโอ้โหหนักกว่าเดิมทั้งหายใจไม่ออกชักปวดทรมานแสนสาหัสแต่เนี้ยดิ้นรน ดิ้นรนเลยดิ้นรนแบบว่าทนไม่ไหวแล้ว คือ ปวดทรมานแสนสาหัสอย่างเนี้ย คือ ไม่ไหวแล้วอยู่ในขันธ์ห้านี้ไม่ไหวออกดีกว่าพอคิดแค่เนี้ย ปรากฏว่าไอ้วิญญาณเนี่ยมันยังยึดถือเป็นตัวเป็นตนว่าทนไม่ไหวแล้วเราออกดีกว่ามันยังยังไม่สิ้นความยึดถือเป็นตัวตนเนี่ย ไอ้ขันธ์ห้ากับไอ้วิญญาณเนี่ย มันเหมือนเป็นตัว infinity มันบิดไปเลขแปดนอนเลยเลขแปดฝรั่งแต่มันนอนตัว infinity เนี่ยมันคลอดปุ๊บ ปรากฏว่าไอ้ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันก็เลยจะไปทางคือตาย ไอ้จิตที่ยึดถือเนี่ยเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันก็เป็นเลขแปดอีกอีกอีกวงกลมหนึ่งอ่ะมันไอ้เหมือนเลขแปดมีเลขศูนย์สองเลขศูนย์เนี่ยมันติดกันพอไอ้มันคลอดปุ๊บไอ้ ขันธ์ห้าเป็นเลขแปดนอนไอ้ตัว infinity ตัวนึงเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันก็ กระชากจะหลุดออกจากขันธ์ห้าเลยไอ้ตัวเนี้ยเลยรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปเกิดเพราะว่ามันจะไปตามกรรมว่ายังไม่สิ้นยึดถือเป็นตัวเป็นตน อันเนี้ยน่ากลัวมาก บังเอิญนะหลวงตานั่งฉันข้าวอยู่ที่เนี่ย อ๋อ มันเกิดแวบมันขึ้นมาในในในจิตแล้วก็มันเห็นเนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้ขันธ์ห้าของผู้หญิงอ่ะกับไอ้ตัววิญญาณ มันเป็นคอดปุ๊บเป็นเลขแปดนอนเป็นตัว infinity อ่ะ ก็จะกระชากหลุดจากกันเลยดุเลยว่าจะออกไปไหน จะออกไปไหนเนี่ยกลับมาเนี่ย ดุปุ๊บ แล้วก็รีบไปที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าเออคุณหญิงแกฟื้นแล้วแกก็เล่าให้ฟังบอกว่า เอ้มีเสียงโทรศัพท์ เข้ามา แล้วมีคนรับโทรศัพท์บอกว่าหลวงตาณรงค์ศักดิ์โทรมา แกเลยบอกว่าอ้าวหลวงตาณรงค์ศักดิ์โทรมาอย่างนั้นออกมารับกลับมารับโทรศัพท์ ไอ้ไอ้ตัวจิตที่ออกจากร่างมันเลยกลับมารับโทรศัพท์ <laughs> เลยรอดรอด รอดเราก็ไปถึงโรงพยาบาลพอดีเลยมันแปลกมากเลยเรื่องเนี้ย เนี่ยบอกว่าหลวงตาณรงค์ศักดิ์โทรมาเฉยเลย เออพวกคนรับโทรศัพท์บอกหลวงตาณรงค์ศักดิ์โทรมา แกก็กลับมารับโทรศัพท์ดีกว่าอย่างนั้นเนี่ย ไอ้ความยึดถือเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันกระชากตัวเองออกจากร่างเลยความรักตัวเองเนี่ย มันไม่ยึดถือขันธ์ห้าแล้วเพราะไอ้ขันธ์ห้ามันปวดทรมานทนไม่ไหวเว้ยแต่ความรักตัวเองอ่ะกูออกจากขันธ์ห้าดีกว่า อย่างนั้นน่ะมันแสดงว่าเห็นไหมไอ้ไอ้จิตที่มันรักตัวเองไอ้ขันธ์ห้าคนละตัวกันเลยกูทิ้งขันธ์ห้าดีกว่ามันปวดแล้วเกินทรมานไม่ไหวแล้วกูออกดีกว่า พอจะออกคิดแค่ออกแค่นั้นน่ะไอ้วิญญาณกระชากหลุดเลย หลุดออกจากขันธ์ห้าเลยตาย เนี่ยถึงบอกว่าโอ้มันแค่เสี้ยววินาทีเดียว แต่บอกว่า กลับมารับหลวงตาดีกว่าครับโทรศัพท์หลวงตาดีกว่าแกศรัทธาเราก็ ปุท้ายอ้าวไม่ออกเว้ยไม่ออกกลับมา ครับกลับมาโลขันธ์ห้าใหม่เออ ก็ต้องมาฝึกให้มันสิ้นยึดถือตัวยึดถือยึดถือตัวเองด้วยไม่ใช่แค่มายึดคือเดือนหน้าอย่างเดียวยึดถือจิตด้วย